สวัสดีครับ พากินเที่ยว Ep.3 ครับ วันนี้จะพามาลองเมนูอเมซอนครับ เมนูใหม่อเมซอน3เมนูครับ ไปดูกันเลยครับ
เบอร์รี่สมูทตี้นะคะ
ทั้ง3เมนูนะ
อ๋อเอาหมดเลยนะคะ
ใช่เออครับ
อย่างละ 1แก้วนะคะ
ใช่ใช่ มาแล้วนะครับ3เมนูครับ มาดูกันครับ ครับ เป็นเมนูสมูทตี้ใหม่ของ Amazon ครับ ทั้ง3เมนูเมนูแรกเป็น Caramel Banana Boost Up ครับ แก้วที่2นี่เป็น Thai Tea Honey Lime ครับ Granita Fiber ครับ แก้วที่3เป็น Berry Beauty Frappe ครับ เรามาลองชิมกันนะครับ ลองชิมครับ Caramel Banana Boost Up รสชาติดีครับ อันนี้เป็น Thai Tea Honey Lime Granita Fiber ครับ อร่อยดีครับ แก้วนี้เป็น Berry Berry Beauty Frappe ครับ สีสวยดีครับ หอมครับ Up Energy ครับ ของอเมซอน ใช่ครับ ครับทั้ง3เมนูครับ รสชาติดีครับ ต้องมาลองครับ เมนูใหม่ของ Amazon ครับ สูตรลับ Up Energy ครับ ต้องลองครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ EP หน้าครับ